Smoke อย่างรวดเร็ว และ lag ด้วย และ lag ด้วย และ lag ด้วย และ lag มากเลย เกิดอะไรขึ้นไม่รู้แต่ lag มากครับตอนนี้ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับท่านผู้ชม lag มากครับ
Fake teleport.
One enemy remaining.
นี่ไง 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 โคตรโหดกระโดดยิง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ แล้ว lag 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 แล้วทำไม lag แล้วมันทำไม มาดิ นี่ไง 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 โอ๊ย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 มีคนปองร้ายครับ กูเล่นไงเนี่ย
Reloading.
Oh flashing oh my gosh my eye man ฮึบฮึบ
One enemy remaining.
นี่ไงนี่ไงปึ๊บแล้วโดดลงมาด้วยความโหด เรารอ smoke ครับ
No peeking.
Last player standing.
Back like I never left.
One enemy remaining. Clutch.
That's me man that's me man that's me man แล้วเนตสูตรมา ฉันแนะนำให้เธอขยับ อย่ามา อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูรอดได้ ไง
Spike down.
แล้วทำไมกูยังไม่ตาย
Your duty. I have the spike.
One enemy remaining.
นี่ไง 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 เล่นแบบกระตุกกระตุกด้วยไง เล่นแบบกระตุกกระตุกด้วยไง ร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้น ใหม่ บริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ Golden เติมเกม เพียงแค่ยืนยันตัวตนด้วยเบอร์โทรศัพท์และอีเมล เติมง่ายเติมดี ใช้เพียง Riot ไอ ดี ในการเติม หากสนใจ add ไลน์ แอท Golden เติมเกม อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยล่ะ สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆได้ที่ Facebook Golden เติมเกม นอกจาก Valorant แล้วเขายังมีเกมอื่นให้เลือกเติมได้อีกมากมาย และอย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อเป็นการสนับสนุนผมในทางอ้อมด้วยนะครับ รอเพื่อนครับ เพื่อนเอามาขึ้น เพื่อนเอามาขึ้นปุ๊บ smoke ต่ออู้เล่นคนละเอียด
You should run. Spike down B. Last player standing.
Like I never left.
Last player standing.
That was close. Reloading.
Smoke ไปก่อน smoke ลูกหนึ่ง smoke ลูกที่สองตามมาปึ๊บปึ๊บเช็คซ้ายเช็คขวา เราให้ตัวละเม็ด เดี๋ยวเราให้ตัวละเม็ด
Last player standing.
โอ้ยิงไม่โดน
I got the spike.
I got the spy มาแล้วครับโยรุ one v three situation หนึ่งหนึ่งเรามั่นใจในตัวเองครับดำเลยแอบเรา smoke ขวาให้
No peeking.
กลับกลับครับได้หนึ่งแล้วกลับอย่าโลภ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  โลภ
One enemy remaining.
อะไหนไหนคน เก่งยิ้มหน่อยน้อยกว่าสาม
Last player standing. Spike down B.
กูรู้มึงไม่แพ้นหรอก
A.
แม่งคมจัดเลดเมนติครับเราอ่านเกมอ่านเกมนะเลดเมนติปุ๊บทำยังไงทำยังไงเลดเมนติเพื่อนสองคนตัดสินใจดันเลยครับเพราะว่าเลดเมนติและผลที่ออกมาก็คือ เฮ้ยเราสมมติอุดรูครับไม่ให้มันออกมาแล้วดูล็อกข้างบนให้เพื่อน
Fire in the hole! Have one of these.
One
แล้วจังหวะผีสามสองหนึ่งพลิกเลย ไม่มีวะ ฮ่าฮ่า
No peeking.
นี่ไงจังหวะผีไงเราสโมองข้างบนครับแล้วเราเล่นข้างล่างปึ๊บ กลับดีกว่า
Spike down, attacker spawn.
เฮ้ยฉันแนะนำให้คุณขยับ
Drop in a smoke. Have one of these.
One enemy remaining.
You made a mess of yourself.
Defenders win.